สวัสดีครับผมโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับวันนี้ขอภาคอีสานนะครับปกติ ใส่ภาษากลางมาโดนเติบวันนี้จะใส่ภาษาบ้านเฮานะครับ อ่าวันนี้ผมอยู่กับเจ้าของฟาร์มนะครับบุญบุญนาฟาร์มป่ะครับ
ครับ
บุญนาฟาร์มเนาะเออ อ่าที่บุญนาฟาร์มนี่เพิ่นอ่ามีบริการอย่างแน่เนาะเกี่ยวกับงัวครับ
อ่าผสมเทียมแล้วก็
ครับ
อ่าผสมตัวจริง
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ทำคลอด มดลูกออก
ครับ
ได้ครับ
อืมได้ทุกแนวนะครับเนาะอ่าครับ
ครับ ตัวตัวแม่เขาขันข้อเที่ยงใช้ดาบบ่ปูน้องหลาติดบ่
ตัวตัวใดครับ
ตัวแม่ที่สูงสูงไหม
แม่ครับติดครับ ได้ตัวทึก
ตัวนี้ล่ะเซิงแต่ว่าออกไปครับ
ออกเรียบร้อยแล้วครับ นี่จะเป็นพ่อพันธุ์วัว
ตัวตัวหนึ่งอันนั้น มันนี่ มันยานุ่มเนี่ยยานมันท้องแห้งกันเลย
อ๋อสวยสวย ตัวนี้ตัวแม่ปะครับเนี่ย
ตัวตัวผู้
ตัวผู้เหมือนเลยพี่แต่พอพันธุ์ปะครับ
ครับผมเขาจะแยกมาก
อืม
แยกมากกับจังว่าอันได้ได้เอาตัวทึกแง่อยู่นี่ไปฝากน้ำเจไว้
อืม
น้ำเจนวนาลีไหม
ครับ
ตัวนี้หัวแต่เท่าห้อง แต่ว่าเห็ดเขาอยู่
สวยมาก อ้วนดี
ว่าจะ ว่าเสียวว่าเห็ดเขา
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์สามตัวเลยป่ะครับ
ครับซีกับตัวใหญ่ตัว
อ๋อ
ตัวนี้มันแยกน้ำหนูคือขอบ ขอบใส่ไว้ผมไปซื้อมาแล้วมันห้องไหม
อ๋อสวยมากๆเลย
ได้เอาตัวใหญ่ตัวนี้ไปฝากนู่นนั่น
บุญนะฟาร์ม วันนี้มาชมพ่อวัวที่บุญนะฟาร์มนะครับ โครงสร้างดีมากนะครับอันนี้ก็ทับที่คอก บ้านผมนะครับ ได้หนึ่งตัวเป็นพ่อพันธุ์เหมือนกันตัวใหญ่แข้งขาใหญ่ ผลออกมาดีมากแต่เจอ lumpy skin เข้าไปเกือบไม่รอดเหมือนกัน <laughs> ไอ้ยะไอ้ยะ
โอ้โห
จับคอกว่าอะไรหวงคอกวะ ว่าธรรมดาว่าธรรมดาไอ้ยะไอ้ยะ ผิดกินแล้วครับผิดกินแล้ว ลง YouTube ให้เด้อมา บุญนะฟาร์มเนาะ
ครับ
ที่บุญนะฟาร์มนะครับให้บริการ ผสมเทียมนะครับในเขต พื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่นะครับอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้เรามาชมวัว งามนะครับผมก็ใช้บริการ นะครับ เอานะเนาะเออใส่บริการมาตลอด เสื้องัวนะครับบ่ค่อยพลาดดอกซ่อนใหญ่แต่งัวงามกับเพิ่นก็หลายตัวอยู่นะครับ อ่าอันนี้โครงสร้างดีนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งลูกออกมาก็จะเป็นชื่อว่าอ่าขุนเงินนะครับ แข้งขาใหญ่ครับ ได้ตัวนี้ทับ ผลผลิตมาค่อนข้างดี
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเว้ากับหำเต้อยู่ดอก
บุญนะฟาร์มนะครับ บุญนะฟาร์มวันนี้เรามาเจอพ่อพันธุ์วัวสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ก็ผมใช้บริการบ่อยครั้งนะครับ ได้ลูกสวยงามมากนะครับ ซึ่งเจ้าของฟาร์มชื่ออะไรนะครับ
หน้าหน้าสันครับ
บุญนะนะครับอยู่แถวใดครับตัวนี้อ่า
บ้านน้ำเงินครับ
บ้านน้ำเงินเนาะบ้านน้ำเงินอำเภอสมาจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ตำบล ครับตำบลโฮล่า
ครับ ครับ เพิ่นเฮ็ดได้ทุกแนวนะครับไม่ว่าจะเป็นผสมงัวเบิ่งงัวการดูแลรักษาเบื้องต้นเนาะ
มดลูกออก
ครับ ครับ
ก็เฮ็ดได้
ครับ
ออกออกลูกบ่ได้เขาทำคลอด
ครับทำคลอดให้ได้หมดทุกอย่าง
ครับ
ผมใส่บริการตลอดนะครับคอกคอกงัวโคบาลเมืองร้อยเกิน Official เนี่ยก็คือใส่บริการมันตลอดนะครับ
เอาเบอร์โทรลงมา
อ่า เดี๋ยวเอาเบอร์โทรได้ครับ เดี๋ยวจะถิ่มเบอร์โทรไว้ตรงไทยลิงนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยากมีอ่าอยากได้งัวนะครับ สายพันธุ์ออกจากบรามันเนาะออกออกจากเจ้าเนื้อครับ เออกะติดต่อที่เบอร์ใต้ลิงก์ของลิงก์นี่ที่ผมลงไปนะครับ อ่าเจ้าของฟาร์มก็ยืนอยู่นี่แหละครับอยู่น้ำผมผมก็ใส่บริการมาตลอดไม่ว่าจะเป็นถ่ายพยาธิยังมันเฮ็ดเป็นหมดครับ หลายๆอย่างถ่ายพยาธิดูแลยาฆ่าเชื้ออย่างต่างๆ รักษาเบื้องต้นได้หมดครับ แล้วก็โดยเฉพาะการผสมเทียม การเฮ็ดคลอดงัวนะครับ ต่างๆอ่าวันนี้ก็บ่ได้ตั้งใจมากมาเอาเฟี้ยง <laughs> ก็เลยเจอคนพอดีนะครับก็จะได้แนะนำต่อไปอาจจะมีรีวิวนะครับว่างัวตัวนั้นตัวนี้เป็นเท่าใดนะครับ มีค่าตัวเท่าใดที่เพิ่นในท้องตลาดบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ ที่ผู้ใดสนใจนี่ก็สามารถที่จะติดต่อเบอร์โทรใต้ลิงก์กับเพิ่นได้นะครับ เพิ่นอยู่บ้านน้ำเงินนะครับอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สามารถโทรติดต่อเพิ่นได้ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าของว่าผมมาใส่บริการเพิ่นตลอด <laughs> ครับบัดที่นี่ถ้าไอ้สมมติว่างัวเฮาอยากเซิ่งอยากหยังนี่ สามารถเลือกสายพันธุ์ได้เห็นบ่ครับ
ครับ
อ๋อพอดีผมก็มีงัวอยู่ก็ใส่บริการมันกันมาตลอดเนาะเห็นคุณภาพว่าก็คือมีคุณภาพในการที่จะอ่าดูแลงัวหรือผสมงัวให้นะครับบ่ว่าจะเป็นผสมอ่าหลอดบ่ติดอาจจะมีการซ้ำให้นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นงัวเพิ่นนะครับงามๆนะครับท่านผู้ชมตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เบิ่มเลยนะครับมีหลายตัวพร้อมเด้พ่อพันธุ์เพิ่นเนี่ยอ่ามีแต่พ่อพันธุ์คุณภาพ เพราะว่าผมก็ได้อ่าลูกจากเพิ่นผสมให้ได้อยู่หลายตัวคือกันนะครับต่อปีสองสามตัวคนละอ่าอีกบอกนึงก็เรียบร้อยแล้วอ่าโดนขายโดนหยังไปแล้วอ่านะครับมาที่นี่อ่าอยากจะอ่าแถวไอ้บุญนาฟาร์มอยู่อยู่อยู่ไสครับเพิ่น
อยู่บ้านน้ำเงิน
บ้านน้ำเงิน
อ่า ตำบลโพล่า
ตำบลหัวล่านะครับ
อำเภอสมาดจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับ ถามมาทางนอกพื้นที่ไกลๆนี่จะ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 สามารถใช้บริการได้ไหมครับ
ก็ ส่วนมากก็อยู่ในแถวนี่ล่ะสามสี่อำเภอเฮานี่ล่ะอำเภอธวัชทุ่งเขาหลวง
ครับผม
อาจสามารถเวียงสวงนี่ล่ะครับ
ครับแต่ว่าต่างจังหวัดนี่สามารถติดต่อได้บ่ครับ
ต่างจังหวัดคือสิบ่ไปล่ะครับ
<laughs> แต่ว่าถ้าเกิดไอ้สู่ค่าใช้จ่ายเรื่องค่าเดินทางนี่ไปบ่
เออกลับไปอยู่ครับ
ครับเอาอันนี้คือหมายความว่าเพิ่นก็ไปหมดแหละเนาะก็คือว่าเอาตามความเหมาะสมว่าอ่าการระยะทางเท่าใดค่าแรงค่าอิหยังต่างๆเนาะค่าเวลาอิหยังต่างๆเนี่ยก็คือต้องคุยกันเองเนาะสามารถติดต่อบุญนาฟาร์มได้นะครับบ่ว่าจะเป็นการอ่าผสมพันธุ์ผสมเทียมนะครับ
ครับ
การทับโตนะครับ การดูแลเรื่องของร่างกายการคลอดนะครับ ของงัวต่างๆ การเบิ่งว่าติดเป็นหมันบ่เป็นหมัน หรือแม้กระทั่งการรักษาเบื้องต้นแม่นบ่ครับ
ครับ
ครับครับอ่าสำหรับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกินน่ะรู้สึกดีใจหลายๆนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งงัวงาม <laughs> แต่ไม่เห็นคอกมือแรกนะครับบ่ค่อยได้เข้ามาทางพี่ตักเทียนะครับ ซึ่งคอกเพิ่นกะอ่าเป็นคอกที่อ่าเฮ็ดแบบอ่าอย่างดีนะครับก็คือมีอ่าห้างหญ้าอย่างดีนะครับ ดูแลระบบจัดการอาหารค่อนข้างที่จะดีนะครับ ซึ่งเราอาจจะได้มาหาเพิ่นใหม่นะครับมื้อนี้สำหรับโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ